สวัสดีค่ะ แดดออกตอนทุ่มครึ่งเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ คิดว่าแดดสิบ่ออกแล้วไปค่ะ ทุกคนไปย่างเล่นพี่น้อง ตี๋น้อยเพิ่นอยู่ในบ้านผู้เดียวนะคะบ่ย่างพี่น้อง <laughs> โอ้ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะไปบังคับเขาก็บ่ได้เด้พี่น้อง เขาสิย่างไปตรงใดดี ไปฟังพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิเฮาค่อยกลับขึ้นมามึงดูพุ่นน่ะเปื้อนสีขาเรา สวยเหมือนเดิมที่เดิมแต่สวยเหมือนเดิมพี่น้องวิวร้อยล้านค่ะ พี่น้องไปเนาะค่ะเนาะ ไปขึ้นรถขายโอ่งนี่พี่น้องเอ้ย นะคะ ก็มี <laughs> ก็มีคนถามมาอีกแล้วเด้พี่น้องก็โอ้ก็สิตอบจั่งใดอีกล่ะ ก็ญาติพี่น้องคนนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> หายไปโดนหายไปนานเด้ หายไปจน บ่เคยติดต่อกันนะญาติพี่น้องคนนี้พี่น้อง อ่าเพิ่นก็ได้ดิบได้ดีเนาะตะกี้เนาะ ไปขอความช่วยเหลือจากเพิ่นเพิ่นก็บ่ซอยเฮาเด้ พอบาดนี้เพิ่นกลับมาขอความช่วยเหลือกับเฮา บ่แม่นว่าข้อยบ่มีเด้พี่น้องแต่ข้อยบ่ให้ค่ะข้อยบ่ซอยค่ะ อ่าข้อยบ่ซอยเพราะหยังหมู่เจ้าก็รู้เนาะอืม คนเฮาน่ะ จักสิเว้าจั่งใดล่ะพี่น้องข้อยก็บ่นั่นดีกว่าเดี๋ยวสิดราม่ากันซื่อๆนะคะ ข้อยบ่อยากสิมาดราม่ากับผู้ใดนะคะ ข้อยคิดว่าข้อยเอาให้แม่ข้อยให้เอื้อยให้พี่ให้ลูกให้หลานข้อยดีกว่า ให้ญาติพี่น้องที่เพิ่นอ่าเคยช่วยเหลือเราดีกว่าพี่น้อง อย่างน้าเนี่ยน้าเลาเป็นน้องสาวแม่ เลาก็ช่วยเหลือตอนตี๋มายช่วง ช่วงอ่าที่ตี๋มายล้มนะอยู่นี่นะ ก็บ่มีผู้ใดหยิบยื่นก็เพิ่นนี่ล่ะนะคะ ก็น้าแล้วก็หลาน นะคะที่ช่วยแล้วก็น้องชายแค่นั้น ที่ช่วยเอ่อหยิบยื่นมาช่วยเหลือพี่น้อง เออข้อยก็จำไว้พี่น้องข้อยมีข้อยสิทอนคืนให้แบบเต็มที่เลย นะคะ เออบุญคุณคนมันต้องมันต้องจำตัวพี่น้อง ผู้ใดที่ว่า ผู้ใดที่ว่าตอนเฮาสุข อยู่กับเฮาตอนเฮาลำบากถิ่มเฮาน่ะพี่น้องอย่าเก็บไว้เด้อค่ะเตะมันไปไกลๆโลดพี่น้อง เออ นะคะเบิ่งดูพระอาทิตย์นะพี่น้องงามแท้นะคะไปค่ะ เว้าไปแล้วก็ปวดหัวเนาะค่ะเนาะ กินข้าวอิ่มกับบักตี๋น้อยตี๋น้อยก็กินนะคะ กินมื้อวานมันก็กินไก่สมอยากมื้อนี้ก็ผัดไก่พี่น้อง โอ้เพิ่นว่าแซ่บหลายนะคะผัดไก่ ผัดไก่ที่จริงมันต้องกินกับข้าวเจ้าแม่นบ่พี่น้องแต่นะกินกับข้าวเหนียวค่ะ อร่อยเหมือนเดิมมาม่าเพิ่นว่า very good เพิ่นว่าจังซั่นเด้ เปื้อนสีขานะคะ มันจะมีแพะกับแกะนะคะทุกคนอ่า แยกให้ออกนะตี๋มายก็แยกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> โอ้อันนี้เขาเจ้ามาเบิ่งบ้านเด้อพี่น้องเขาเจ้าสิขายบ้านเด้อค่ะ ตี๋มายก็อยากซื้อไว้อยู่ค่ะพี่น้องโอ้หลังบักใหญ่เลยค่ะ บ่มีเงินซื้อหรอกค่ะ <laughs> ถูกรางวัลที่หนึ่งก็สิซื้อไว้ให้ลูกชายอยู่ค่ะพี่น้อง ซื้อไว้เลยค่ะ เขาอยู่นี่เขาสิได้บ่ต้องลำบากเนาะเนาะ มีบ้านแล้วก็ต้องให้เขามีรถบัดนี้ มีบ้านก็ต้องรักษาความสะอาดนะ ไม่ใช่ว่า ไฮไฮ ไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะพี่น้องนะคะ ก็ลงไปข้างล่างไปดูพัสนะคะ ทุกคนไปดูพัสตีน้อยก็ยังไม่มาน่าจะมาพรุ่งนี้นะคะ เออ ก็ตีน้อยก็เลยพาเข้าไปตีไม้ก็เลยเข้าไปสักนิดนึงนะคะ ไปเล่นนะคะ อ่า สักพักพ่อเขาก็เลิกงานมานะคะ พ่อก็ถามแม่เธออยู่ด้วยไหม นางก็ตอบว่าอยู่ โอเคว่าสันได้เพิ่นว่า <laughs> นี่แหละพี่น้อง นี่นะคะ เบิ่งเอานะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ ปีใหม่ก็บ่ได้ใส่แว่นมาดอกบ่เห็นหยังนำเขาดอกพี่น้องนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะ มันงามดีนะคะพี่น้อง อันนี้คือถ่ายระยะไกลเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ถ่ายระยะไกลเอาแม่งมันแมลงนี่มันอะไรกับโทรศัพท์ฉันเนี่ยอุ้ยม้าค่ะทุกคนม้า ที่เขาเจ้าเลี้ยงม้าไปเทิงๆนั่นเด้อที่ไฟมันอ่าดูดตีมานั่นแหละค่ะ รู้สึกจะมาเพิ่มเป็น เป็นห้าตัวแล้วนะคะสี่หรือห้าตัวนี่แหละจำไม่ได้น่าจะประมาณนั้นนะคะ ทุกคน ก็น่าจะเป็นพี่สาวของเพื่อนตีมาเอาเพื่อนเพื่อนตีน้อยค่ะทุกคนอ่ะที่อีหน่อยๆมาเล่นน้ำซุมือนะแม่พี่น้องเฮ้ยคนมีหมาพร้อมตาฮักดีนะคะเออนะ Hi hi very thin <laughs> อ๋อ อันนี้อ่าเด็กคนนี้เขาทำงานอยู่ที่สปานะคะ ตรงแถวอุสกันดานที่ตีไม้เคยไปทำความสะอาดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมานะทุกคน นิสัยดีค่ะทุกคนเขาเป็นแม่ลูกกัน นิสัยดีค่ะ อ่า นิสัยดีนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน สวยงามมากนะคะเดี๋ยวเห็นข้างล่างหมดเลยเด้อพี่น้องนะคะ บ้าน ส่วนมากบ้านเนี่ย อ่า ถ้าเป็นบ้านพวกอ่าตั้งอากาศหรือว่า อ่า บ้านพักร้อนจั่งซี้พี่น้องเขาเจ้าก็สิอยู่แถวเกาะใช่ไหมเกาะแถวนึงสิพี่น้อง มันเย็นสบายเด้มันก็สิเบิดหน้าร้อนมันสิเบิดเฟเรียแล้วค่ะทุกคน อ่า ผู้ใดที่เบิดอ่าเฟเรียแล้วเขาเจ้าก็สู่สู่หมวดทำงานได้บัดนี้พี่น้อง คนใดที่ยังบ่ทันได้เอาเฟเรียเขาเจ้าก็เหมือนกับอ่าเพื่อนตีไม้บ่บาบาเนี่ยที่เขาเฮ็ดอ่าทำความสะอาดหม่องหม่องเดียวกับตีไม้อะแต่ว่าเขาลาออกนะคะมาอยู่กับหัวหน้าเก่าอยู่ข้อมูลเนาะนี่แหละที่ตีไม้สิไปเฮ็ดอ่าวิค่าแทนเพิ่นนี่สามอาทิตย์นี่พี่น้องเพิ่นไปเที่ยวค่ะ นะคะ เพิ่นอยู่โปแลนด์บ่คืออยู่อั่นหยังนี่แหละสักสักสักหม่องนะพี่น้องข้อยก็จำบ่ได้แต่ขออภัยเด้อค่ะเด้อนะคะ มันก็มีดีและบ่ดีพี่น้องคนนะคะ มันก็เหมือนกับคนไทยแหละนะคะเฮาก็แยกบ่ออกแต่ว่าไผดีกับเฮาเฮาก็ดีนำพี่น้องเฮาบ่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นำผู้ใดเว้าบ่ดีกับเฮาเฮาก็แค่ออกมาแค่นั้นค่ะนะคะ ฝรั่งบางคนก็ก็นั่นคือกันล่ะพี่น้องเฮาบ่อยากอันนั้นหลายเฮาเฮาก็อยู่ของเฮาแบบนี้แหละค่ะ สบายดีเอ้าเด็กน้อย บ้านหลังนี้ก็งามเด้แต่ก่อนตี๋มายมากอะยังบ่ทันได้เจริญป่านนี้พี่น้อง ตรงนี้แทบจะบ่มีบ้านด้วยซ้ำมาใหม่ๆน่ะมีแต่ป่าเด้ค่ะ เออ มีบ้านบ่กี่หลังเองนะคะ ทุกคน โอ้ฮ้อนอยู่เด้อแดดนี่ก็ได้ผู้ใดว่าบ่ฮ้อนพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพาผู้เจ้ามาสู่ชีวิตอีกแล้วนะคะตี๋มายก็เอาบรรยากาศดีๆมาให้นะพี่น้องมันแดดออกตอนทุ่มทุ่มกว่าๆอ่าก็สิตัดต่อคลิปแล้วพี่น้อง <laughs> อ่าตอนนั้นมันฝนตกเนาะมันครึ้มโอ้ยภาพตรงนี้สวยมากเลยทุกคน นี่นะคะอู้แสบตาจังเลย นี่นะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนตี๋มายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ตี๋มายยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณความหวังดีขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ตี๋มายตี๋มายก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆ อย่าได้มีความทุกข์ตื่นเป็นสุขทุกข์ไม่มีเงินไหลกองทองไหลมา มั่งมีมั่งคั่งมั่นคงนะคะ ให้ร่ำให้รวยถูกหวยรวยเบอร์กันพรุ่งนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะบ่อดบ่อยากบ่เจ็บบ่จนไปไสมาไสมีแต่คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ค้ำจุนตลอดปีตลอดชาติสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตี๋มายก็ขอลาเจ้าไปก่อน เจอกันนะคะ ในคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฮ่าบ๊ายบายค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน